นี่ยังไม่เคยนี่เรายังไม่เคยพูดให้บรรดาพระวงกรรมฐานเราทราบนะ พ่อแม่ครูอาจารย์ อบรมพระ วงปฏิบัติของท่านโดยเฉพาะ ท่านถอดเรามาจากหัวใจมาสอนพวกเรา คือการขบฉันท่านว่า เวลาจับช้อนเข้ามา อยู่ในบาตรนี่ตักช้อนแล้วเอาช้อนเขาตักในบาตรในบาตรขวางจิตขวางจิตท่านว่าตั้งแต่วันนั้นท่านไม่เอาเลยนี่เราไม่ลืมนะ พระฉันยังจังหันในบาตรยังเอาช้อนเอาส้อมเข้าไปตักไปคว้าอยู่ยุ่ง มันเข้ากันไม่ได้ท่านพูดนี่เข้า อัดทำเป่งเลยเดียวนะ ท่านไม่เคยฉันช้อนนะ เวลาแก่มานี่เรานั่นแหละตัวสำคัญค่อยออดค่อยอ้อนนั่นท่านนี่ เวลาจวนท่านจวนแล้วนะท่านก็ฉันบ้างเดี๋ยวก็ทิ้งไปแล้วเอาอีกอยู่งั้นล่ะก็จะให้ คนแก่มาเป็นแบบฉบับอยู่กระทั่งตายมันไม่ได้พวกนี้ถ้ามันมาศึกษามันรับหูรับตาจริงก็อย่าให้มันอยู่ในวัดนี่เสียว่างนั่นเรา จะลากจะเข็นจนขนาดนี้ ว่างั้นนะคือวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีลากเข็นลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นนะ ท่านเป็นห่วงใย ท่านไม่ฉันช้อน กรรมฐานเราฉันช้อนมันขัดกับธรรมมากทีเดียวท่านว่างั้นนะพอจับช้อนเข้ามาเนี่ยฉันขวางจิตทันทีนั่นฟังสิขวางจิตก็ขวางธรรมนั่นแหละ ดูที่ท่านละเอียดไหมพวกเรานี่หยาบไหมว่างั้นนะเอาเทียบมันเข้าทันทีสิท่านละเอียดไหมตักช้อนเข้ามาแต่ฉันช้อนในบาตรเนี่ยขวางจิตทันทีเลยท่านว่า ขวางจิตก็ขวางธรรมนั่นเอง ดังนั้นมาไม่เอาท่านบอกนี่นะแล้วไปอยู่กับท่านก็ไม่เห็นท่านฉันช้อนเลยท่านพูดถึงเรื่องตั้งแต่ก่อนมาเรื่อยมา มันจนกระทั่งแก่ จวนแล้วเต็มที่แล้วนี่ อะไร มันมีที่จะพอฉันได้บ้างแค่เราช้อนตักอะไรนี่เราก็ออดก็อ้อนขอเลยท่านมาฉันได้บ้างนี่เราทิ้งแล้วทิ้งแล้วเราเอาอยู่เลยอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะให้มาเป็นแบบเป็นฉบับจนกระทั่งขนาดนี้แล้วมันโง่เกินไปพระเหล่านี้ไม่ควรอยู่ในวัดนี่ระว่างงั้นล่ะ ท่านนิ่งๆนะ <laughs> เพราะเราเวลาสู้นะแต่สู้แบบหมอบมันแหละไม่ใช่สู้อะไรนะอย่างนี้นะ นี่พูดท่านทั้งหลายจำให้ดีนะ คำพูดนี้เป็นคือความพูดของหลวงปู่มั่นเรา สอนวงพระกรรมฐานโดยเฉพาะวันอบรมพระนะ วันประชุมพระ ท่านบอกมารวมลงในการขบฉัน พระกรรมฐานเราฉันช้อนนี้แหมมันขวางมากท่านว่างั้นนะเวลาท่านเทศถึงเรื่องการฉัน อาหารในบาตรเอาช้อนเข้าไปตักเอาส้อมเข้าไปตักไปกีดไปขวางมันเรื่องอะไรมันขวางจิตตลอดเราเลยไม่เอาเลยท่านว่างั้น ตลอดจนกระทั่งท่าน จวนตัวแล้ว เราออดเราอ้อนเราท่านก็ฉันบ้างเล็กๆน้อยๆไปอย่างนั้น เราไม่ได้ลืมนะ นี่อย่ามาเป็นพระเจ้าชู้ขุนนาง ไปได้ยินเสียงช้อนเคาะเปี้ยงบ้างเปี้ยงป้างอยู่ในบาตรอย่ามาให้เห็นนะวันนี้นะผมดูอยู่นะว่าผมไม่ดูหรือเนี่ยทั้งที่ผมก็ฉันช้อนนี่แหละผมดูหมู่เพื่อนตลอด จะเห็นทำรายการผมไล่ออกหนีจากวัดเลย นั่นน่ะฟังที่น่ะ ขวางธรรมมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ ธรรมเท่านั้นจะพาโลกให้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขได้นะกิเลสไม่ได้พาธรรมให้สงบร่มเย็นนะมันจีดมันขวางล่ะอยู่ในบาตรมันก็ขวางเจ้าของเพลินเป็นบ้ากับลิ้นกับปาก นั่นที่ฉันด้วยความ เพลินฉันด้วยความเป็นบ้าของพระเรา ฟังเสียงช้อนเสียงส้อมเคาะกันเปี้ยงปังเปี้ยงปังแล้วดูไม่ได้เหมือนกันนะ หากไม่เคยพูดวันนี้พูดซะบ้างนะ มันเป็นยังไงพระเรา พระไม่พิจารณาพระ ไม่ใช้ความทั้งพินิจความทั้งรวมระวังความพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาใครจะใช้ในศาสนานี้ พระพุทธศาสนาออกมาจากศาสดาองค์เอกผู้เฉลียวฉลาดรอบคอบทุกอย่างลูกศิษย์ตถาคตทำไมมันถึงโง่นักหนา ถ้าไม่ใช่เป็นเทวทัต เหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปด้วยการเหยียบย่ำทำลายพระธรรมทวินัยซึ่งเป็นองค์ศาสดาแทนพระเจ้านั้นจะเป็นอะไรไป ขอให้พากันพิจารณาดีๆนะ ยิ่งเสื่อมลงเสื่อมลงไอ้วงกรรมฐานก็เสื่อมลงไปเรื่อยนั่น คอยกระตุ้นอยู่กระตุ้นอยู่เรื่อยกระตุ้นอยู่เรื่อย มันด้วยเจตนาไม่เจตนาไม่สำคัญขัดหูขัดตาก็ขัดธรรม ดูกันรู้ตรงนั้นนะไม่ใช่ใครจะมาตั้งเจตนาแหละ ใครจะไปเจตนาตั้งหน้ารบพระพุทธเจ้าไปเหยียบหัวพระพุทธเจ้ามันหากเหยียบอยู่ด้วยวิธีการที่ประมาทขัดต่อธรรมต่อวินัยพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไป พวกเรานี่มีพวกตูนสูงตีนสูงสูงนั่นเนี่ยเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไป ด้วยการเหยียบย่ำทำลายธรรมวินัยไม่สนใจธรรมวินัยนั่นแหละคือเหยียบหัวพระพุทธเจ้า ท่านแสดงไว้ว่าไงดูก่อนอานนท์พระธรรมและพระวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตเมื่อเราตายไปแล้วนี่ฟังทีนะ แล้วมาเหยียบหัวพระพุทธเจ้าจะเหยียบใครเมื่อล่วงเกินธรรมวินัยไปแล้วก็เหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปโดยลำดับลำดาธรรมก็ดีวินัยก็ดีคือหัวพระพุทธเจ้าจำได้ยังพวกเรานะ หรือมาเห็นเป็นเขืองเช็ดเท้าไปได้หรือ มันเลอะเทอะแล้วนะ วันนี้พูดถึงเรื่องการฉันช้อนท่านอะไรให้จำซะนะ นี่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ศาสตราจารย์เอกเพชรน้ำหนึ่งที่มาสอนพวกเรา เอานำท่านถอดออกมาจากหัวใจท่าน คือ ในใจนั่นนะเป็นอาจารย์เอกอยู่ในนั้นหมดนะ ปฏิบัติธรรมเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปธรรมนั้นอยู่ในใจใจเป็นอาจารย์เอกแล้วที่นี่พอจะทำอะไรมันจะมีพูดยากๆนะเราพูดออกมาหยาบๆไปว่าเหมือนว่ากระซิบหรือสะกิดเราเตือนเราอยู่ในนั้นแหละ และถอยจัดถอยกูดถอยกูด ผู้เคารพธรรมต้องเคารพในอันนั้นนะธรรมอยู่ในจิตนั่น นี่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนะท่านแสดงธรรมทุกอย่าง ไม่มีใครละเอียดเท่าท่านนะเท่าที่ผมผ่านมาผมไม่ได้เหยียบย่ำทำลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ผ่านครูบาอาจารย์นั่นแหละผมผ่านมามากจริงๆไม่ว่าทางปริยัติไม่ว่าทางปฏิบัติเข้านอกออกในได้หมดเพราะฉะนั้นจึงพูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดคัมภีร์เรียนมาแทบเป็นแทบตายจึงพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำไม่สะทกสะท้าน นี่เราผ่านมานี่ยังไม่เห็นใครว่าจะเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนะ อยู่กับท่านถึง8 ปี แม้นิดหนึ่งจะได้ยก มีคำมาตำหนิท่านเอ๊ะท่านทำไมทำอย่างนี้ไม่มีเลยเป็นยังไง เก็บหอมรอมริบเรื่องหลักธรรมหลักวินัยนี่เป็นองค์ศาสดาติดท่านตลอดเวลาท่านไม่เคยล่วงเกินนะเราอยู่กับท่านถึง8 ปีคือจนท่านมรณภาพมาไม่มีข้อต้องติเลยฟังที่หาได้ที่ไหนหาอยู่กับครูบาอาจารย์ ไม่ต้องติได้ มีเหรอนี่อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเนี่ยมีผมเองเป็นผู้ไปอยู่กับท่านคอยสังเกตสังกาไม่ได้ตั้งหน้าว่าจะไปคอยตำหนิท่านนะจะไปคอยเอาคติทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันขัดจาก ธรรมจากวินัยเราก็เรียนมาเหมือนกันมันก็รู้นี่ไม่มีเลยนี่แหละจึงว่าเป็นอาจารย์เอก ผมเทิดทูนสุดหัวใจเลยพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนี่และธรรมนี่ก็เอามาจากพระพุทธเจ้าแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านคัดออกมาจากหัวใจของท่านอีกทีหนึ่งอย่างฉันช้อนฉันแทนอย่างนี้นะ นี่แหละผมจับตั้งแต่โน้นแล้วไม่เคยแตะนะนี่ก็เพิ่งมาฉันเดี๋ยวนี้ล่ะ นี่เห็นว่าเฒ่าแก่มาแล้วหรือจะว่าจะอวดเฒ่าแก่หรือมันก็ไม่อวดนะในจิตมันก็ไม่มีเป็นความสะดวกสำหรับธาตุขันธ์ก็ทำไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ยังมองดูหมู่เพื่อนอยู่นะทั้งที่เจ้าของฉันช้อนนี่นะยังมองดูหมู่ดูเพื่อนถ้าเป็นพระในวัดนี่มาอยู่นี่นานๆแล้วมาทำให้เห็นไล่หนีจากวัดเลยแต่เป็นพระที่อื่นก็ยังไม่ว่านะคอยเตือนคอยพเดียงเอาอย่างนั้นละถ้าเป็นพระในวัดป่าบ้านตาดนี่ขับเลยเช่นอย่างโทรศัพท์มือถือนะจะไม่ดีทุกองนะ สำหรับวัดป่าบ้านตาดนี้จะไม่มีอุทธรณ์ จะเป็นศาลเด็ดขาดในศาลต้นศาลเดียวอุทธรณ์ไม่มีฎีกาไม่มี ถ้าเห็นโทรศัพท์มือถืออยู่ในวัดป่าบ้านตาดนี้ ไล่ออกทันทีเลยนะ เรามีข้อยกเว้นไว้แล้วด้วยความจำเป็นประชาชนมาเกี่ยวข้องกับเรามากจึงให้มีไว้เครื่องหนึ่ง เป็นความจำเป็นให้มีผู้เก็บรักษาอยู่คนเดียว มีธุระหน้าที่อะไรให้เขาไปเกี่ยวข้องกับพระ ที่ถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในศูนย์กลางนั้นแต่ที่จะเอามีไว้สำหรับพระในวัดนี้บอกกงๆเลย เห็นเมื่อไรเป็นไล่หนีเลย พอกงๆนี่ละเป็นเพชฌฆาตใหญ่หลวงอยู่ที่ตรงนี้ถ้าพระยังไม่รู้แล้วให้หนีจากวัดยันให้มันหนักศาสนานะ จะไม่ดีนะทุกองค์ มันเป็นมาตั้งแต่หนังสือพิมพ์วิทยุ เทวทัตเหล่านั้นเรื่อยมาก็หนักเข้ามาหนักเข้ามาจนกระทั่งถึงโทรศัพท์มือถือนี่เพชฌฆาตเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นจึงว่ารอไม่ได้ว่า พี่น้องหลายว่า <coughs> พิจารณานะมันจะดูไม่ได้จริงๆนะเราดูคนเดียว โลกเต็มไปหมด เราจะว่ายกเราว่าดีเราก็ไม่ได้ยกเราว่าดี เราเอาธรรมเป็นหลักไปเลย จะพูดแสดงอย่างไรเราเอาธรรมทั้งนั้นออก เราไม่ได้ยกตัวของเรา เราเอาธรรมทั้งนั้นชั่วก็บอกว่าชั่ว ดีก็บอกว่าดีแก้ชั่วอยู่ในตัวแก้ออกแก้ออกตลอดมาเวลานี้เลอะเทอะมากจริงๆนะจิตใจของคน กิริยาการแสดงออกเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันทั่วโลกดินแดน หาความสุขไม่ได้นี่แหละ ถ้าทำไม่มีแล้วเป็นอย่างนี้ให้ดูเอา ถ้ามีธรรมแทรกตรงไหนจะพอซุกหัวนอนได้บ้างนะคนเรา อันนี้มีตั้งแต่เรื่องกิเลสตัณหาพอตื่นขึ้นมาสั่งสมแล้ว เราไม่ต้องตั้งอกตั้งใจสั่งสมเรื่องทางเดิน แห่งความชั่วมันราบรื่นอยู่แล้วมันก็เดินไปเลยเดินไปเลยตามนิสัยที่เคยชินมาในทางความชั่วนั่นแหละ ถ้าความดีก็เวลาฝึกเข้าไปฝึกเข้าไปที่ความดีก็เป็นทางเป็นทางต่อไปปั๊บนี่ก็ไปแต่ทางดีล้วนล้วนล้วนไปเลยทางชั่วผ่านเข้ามาปัดปุ๊บปัดปุ๊บเลยนั่นทางดีเมื่อทำให้เป็นทางเดินทางดีก็มีทางได้เหมือนกัน ทางชั่วมีทางได้ทำให้เตียนโล่งไม่ว่าทางดีทางชั่วเตียนโล่งด้วยกัน อย่างที่เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง พระอรหันต์หรือว่าบาหรือวันซืนนั่นนะ บอกว่าท่านไม่มีอาบัติว่าอย่างนี้นะ เรื่องพระอรหันต์จะต้องอาบัติต้องโทษให้เป็นความมัวหมองในจิตที่บริสุทธิ์ล้วนแล้วไม่มีนั่นนี่บอกกงๆเลยทีเดียวอาการที่ท่านรักษาไว้รักษาไว้เพื่อ ธาตุขันธ์ที่ท่านรับผิดชอบอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจของท่าน ท่านรักษาท่านรักท่านสงวนไม่มีใครรักสงวนความดียิ่งกว่าพระอรหันต์ ทั้งที่ท่านไม่มีละโทษแต่ความสงวนรักษาความดี ไว้ประจำแห่งความดีเลิศของท่านนั่นหนึ่งมีและเพื่อโลกสงสารจะได้ถือเป็นคติตัวอย่างนั้นมีสามเพื่อสังคมดีงามยอมรับกัน ได้ยอมรับกันในทางที่ถูกที่ดีนี่หนึ่งนี่ที่ท่านรักษาท่านปฏิบัติไม่มีใครจะรักจะสงวนอรรถธรรมมากยิ่งกว่าพระอรหันต์ทั้งที่ท่าน ไม่ได้เป็นโทษเป็นกรรมไม่ต้องอาบัติอาจีอะไรว่าโทษนั้นปัดสังฆาปาราชิกทั้งอะไรเหล่านี้ท่านหมดโดยสิ้นเชิงตั้งแต่สมมุติขาดสะบั้นไปจากใจเหล่านี้ไม่มีเพราะเป็นสมมุติทั้งมวล แม้ฉะนั้นผู้ที่รักษาผู้ที่สงวนมากที่สุดไม่มีใครเกินพระอรหันต์สงวนธรรมรักษาธรรมสงวนธรรมทั้งที่ท่านไม่มีโทษแต่ท่านรักท่านสงวนธรรมเพราะท่านได้ความดีจากธรรมเหล่านี้นั่น ท่านเทิดทูนนี่แหละให้พากันเข้าใจเอานะ นี่พูดถึงเรื่องความดีให้เตียนโล่ง พระอรหันต์เตียนโล่งตลอดเลย ความผิดนิดหนึ่งไม่ได้เข้ามาปัดทันที เจตนาไม่เจตนาก็ตามมันหากเป็นหลักธรรมชาติอย่างนั้นปัดปุ๊บทันทีเลยขาดไปเลยขาดไปเลย ไม่ได้ว่าตั้งใจจะแก้มันไม่มีพระอรหันต์ท่านไม่มีตั้งใจจะแก้หากเป็นหลักธรรมชาติถ้าดีเต็มตัวแล้วอะไรผ่านเข้ามาปั๊บเป็นชั่วปัดกันทันทีเป็นหลักธรรมชาติเหมือนกับน้ำตกลงบนใบบัว ใบบัวก็ไม่ตั้งใจว่าจะ ซึมซาบน้ำน้ำก็ไม่ตั้งใจจะซึมซาบใบบัวตกมามันหักกลิ้งตกไปตกไปตามธรรมชาติของใบบัวและน้ำที่ น้ำตกลงบนใบบัวกลิ้งตกไปกลิ้งตกไปท่านจึงบอกว่ากิเลสตั้งอยู่ในพระอรหันต์ ย่อมไม่ตั้งอยู่ได้นานและกลิ้งตกไป ทันทีทันใด คำว่ากิเลสเป็นยังไงก็สิ้นกิเลสแล้ว ทำไมจึงต้องมีกิเลสมาตั้งอยู่ในจิตพระอรหันต์อีกนี่ก็ข้อหนึ่งกิเลสขั้นเอาเชื้อเดิมมาพูดเรื่องสังขารเป็นเครื่องมือของกิเลส เวลาคิดปรุงขึ้นเป็นลักษณะของ อันนั้นของสมมุติของกิเลสนั่นแหละ คิดเรื่องดีเรื่องชั่วท่านคิดได้เหมือนกันแต่ท่านไม่ติดคิดเรื่องชั่วอย่างนั้นอย่างนั้นคิดเรื่องดีอย่างนี้นี่คิดได้ด้วยกันคนเรา นี่แหละที่ว่ามัน ท่านปรุงขึ้นมาปั๊บมันตกไปพร้อมเลยท้องเลยเรื่องความคิดดีคิดชั่วนี่สังขารมันทำไมไม่คิดไม่ได้สังขารกันห้าเครื่องมือใช้ของกิเลสและธรรม ทำออกมาใช้ก็ได้แต่ทำไม่ติดนั่นเท่านั้นแหละ แต่กิเลสติดทันทีคิดดีคิดชั่วติดทั้งนั้น ถ้าทำแล้วไม่ติด ท่านที่ว่ากิเลสตั้งอยู่ในจิตพระอรหันต์ย่อม ไม่ซึมซาบย่อมกลิ้งตกไปคือสังขารเหล่านี้แหละแก็บออกมาดีชั่วปั๊บตกไปตกไปตกไปอย่างนี้เองไม่ใช่ท่านมีกิเลสนะหมายถึงสังขารที่เป็นเรื่องของสมมุติ และเป็นเชื้อเดิมของกิเลสที่เอาขันธ์อันนี้สังขารขันธ์มาใช้นี่บุงแพ้ออกมานี่เหมือนกับว่ากิเลสตั้งขึ้นมาท่านพูดเอาเฉยๆความจริงไม่มีกิเลสแล้วในหัวใจแต่กิริยานี่แหละที่ว่าเป็นกิเลสนะ ให้พากันเข้าใจอย่างนี้ และไม่มีใครที่จะรักสงวนธรรมความดีงามยิ่งกว่าพระอรหันต์ท่าน ท่านหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วท่านเป็นผู้รักสงวนมากยิ่งกว่าใครอีก หัวใจท่านเป็นธรรมแล้วรักสงวนธรรมเทิดทูนธรรมตลอดเวลาเพราะท่านได้ทำมาจากกิริยาอาการแห่งความเคลื่อนไหวด้วยเต็มไปด้วยความระมัดระวังรักษานี่เป็นความดีขึ้นมาจนถึงเต็มภูมิของท่าน แล้วความเทิดทูนนี้ก็เป็นหลักธรรมชาติติดกันไปเลยเดียว บุญคุณไม่ต้องบอกอย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ร่มโพเป็นยังไงร่มโพยังเป็นคู่เคียงพุทธศาสนามาจนกระทั่งทุกวันนี้นั่นก็ดูสิ เป็นอย่างนั้นแหละบุญเป็นบุญคุณเป็นคุณความบริสุทธิ์เป็นความบริสุทธิ์ มันหนักถึงกันเองอย่างนั้นแหละ ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะเมื่อเช้านี้ก็พูดถึงเรื่อง ฉันช้อน นี่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเองนะพูดนะ ท่านพูดในวงพระสงฆ์เราประชุมสงฆ์เวลานี่ท่านไม่ตั้งใจมาเทศนะท่านพูดมาออกมาตรงนี้แหละ ออกมาเรื่องการฉันช้อนท่านว่า พระกรรมฐาน การอยู่กินยินใช้สอยทุกอย่างเป็นอรรถเป็นธรรมเพื่ออรรถเพื่อธรรมทั้งนั้นนี่เวลาเอาอาหารลงใส่บาตรแล้วเอาช้อนไปตักในบาตรนี่ขวางจิตทันทีท่านว่างั้นนะ มันเข้าเจตนาไม่ได้เจตนาเล่าที่เพื่อจะละ กิเลสตัณหาประเภทต่างๆออกหมดโดยสิ้นเชิง นี่ทำไม เอาของเข้าในบาตรแล้วยังเอาช้อนเอาส้อมเข้าไปตักอยู่ในบาตรก้งเก้งก้งเก้งอยู่ในบาตรมันดูไม่ได้ท่านว่ามันขัดเอาเหลือเกินขัดธรรม นี่แหละนี่แหละไม่ผิดวินัยแต่ผิดธรรมเป็นอย่างนี้ธรรมมีส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดอีกหลายขั้นในภูมิท่านนำมาใช้นี่เราก็จับตั้งแต่บัดนั้นเลยล่ะไม่เคยแตะช้อนเพิ่งมาฉันตอนแก่นี่มาฉันนี่แต่พระเดินในบ้านเรานี่ไม่มีบอกไม่มีเลยเราเคยพูดให้ฟังแล้วก็ไม่เคยมีนี่ถึงมีก็ตามนะถ้ามีในวันนี้ จะต้องได้ออกจากวัดเลยเราบอกเลยเราเพราะเราเคยสอนแล้ว นี่เรื่องอย่าทำเป็นอย่างนี้แหละไม่ผิดวินัยแต่ผิดธรรม ธรรมที่ความมุ่งมั่นอย่างอาจอย่างธรรมที่ละเอียดสุดยอดนั้นมีอยู่ให้ก้าวเดินไปตามนี้ อย่ายุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งที่สกปรก ความ สดสวยงดงามความฉันสะดวกสบายอะไรนี่เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น พอยังชีวิตให้เป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่ง เพื่อทำเท่านั้นพอ เพราะฉะนั้นพระผู้มุ่งอรรถมุ่งธรรมท่านจึงอยู่สบายทุกอย่างท่านไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรนะการอยู่ไหนท่านอยู่ได้สบายเลยการขบการฉันได้มาสลายฉันไปเสร็จแล้วไปเลยเงียบ จตุปัจจัยทายทานทั้งสี่นี้ท่านไม่เป็นอารมณ์ ท่านอยู่ด้วยธรรมล้วนธรรมเป็นจุดศูนย์กลางที่ท่านมุ่งอย่างยิ่งนั่นแหละใหญ่อยู่นั่น อะไรๆจึงปัดออกปัดออกไม่ให้เข้ามากวนธรรมที่ท่านมุ่งมั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติของกรรมฐานจึงสะดวกสบายไม่มีอะไรมากมายก่ายกองและเมื่อวันวานหรือวันซืนนี้พูดถึงเรื่องให้สั่งเก้าอี้เข้ามา ในวัดป่าบรรดาเนี่ยทางวัด ทางครัวก็ดีทางนี้ก็ดีให้ไปสั่งโรงงานเขาให้หาเก้าอี้มามากๆมา ให้มา ปรนปรือกัน เอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทีเดียว นี่ปรนปรือเรื่องของกิเลสตัณหารู้ไหมนี่ ปรนปรือเรื่องอนัตธรรมพระพุทธเจ้าเสด็จออกทรงผนวชมีฟูกมีหมอนมี เก้าอี้เก้าแอ้ที่ไหนติดตามพระพุทธเจ้าไม่มีไม่เคยมีอยู่ในป่าในเขาตลอดจนกระทั่งนิพพานไม่เคยปรากฏสิ่งนี้ในคัมภีร์เลย นี่แต่พวกเรามันทำไมถึงเหยียบหัวพระเจ้าไปด้วยวิธีการเหล่านี้ขนขวายหามาไปอยู่ที่ไหนนี่ต้องให้ความสะดวกสบายทางกายนะเป็นที่หนึ่งร่างกายเป็นที่หนึ่งต้องตกต้องแต่งต้องเช็ดต้องถูต้องอะไรให้สดสวยงดงามหัวใจมันมืดบอดอยู่เป็นฟืนไฟเผาอยู่ในหัวอกมันนั่นตลอดเวลาทำไมไม่ดูตรงนี้ทำไมไม่ชะล้างตรงนี้ เป็นความมุ่งหมายของศาสนาโดยแท้ที่สอนลงให้ชะล้างตรงนี้มันทำไมไม่สนใจ ไปสนใจอะไรกับสิ่งภายนอกที่อยู่ที่ไหนมันก็อยู่ได้ทั้งนั้นแหละร่างกายของเรามันเอาความสวยงามมาจากโลกไหนวะมันก็เหมือนกันหมดทั่วโลกดินแดนแล้วสิ่งเหล่านี้จะมาประดับประดาของสกปรกมันจะประดับประดาให้สวยงามไปได้ยังไงมันก็อะไรมันสภาพเหมือนเหมือนกันก็ให้มันอยู่ด้วยกันพออยู่พอกินพอหลับพอนอนก็อยู่กันไปเท่านั้นเองแต่ทำที่เลิศเลอสุดยอดนี่ให้หนุนตลอดนั่นท่านมุ่งอย่างนั้นต่างหากนะเพราะฉะนั้นสิ่งภายนอกท่านจึงไม่ค่อยยุ่งเหยิงนักนะผู้มุ่งอรรถมุ่งธรรม แต่ภายในใจท่านชำระตลอด มันให้สะสางให้มีความสะอาดสะอ้านตลอดเวลาสติเป็นพื้นฐานสำคัญ พากันจำมันนะคือใครที่ไหนก็มีแต่ตกแต่งเรื่องภายนอกภายในโอ้ยตัวพิลึกพิลั่นนะไอ้เรื่องกิเลสออกหน้าทุกด้านเลยนะไปที่ไหนนี่ออกหน้าออกหน้าคือกิเลสไม่รู้เลยว่ากิเลสออกหน้านะทำจับปุ๊บรู้หมด มันนั่นแหละไปทำเหนือโลกทั้งหลายจะว่าไงโลกุตตรธรรมแปลว่าทำเหนือโลกทำไมจะไม่เหนือกิเลสได้ล่ะ ทำเหนือโลกแล้วกิเลสอยู่ในโลกนี่นะ คนตายกองกันอยู่ในโลกอยู่ทั้งนั้นแหละโลกวัฏวนจะท่านส่วนธรรมวิวัฒธรรมพุ่งไม่ออกมาไม่มาตายกองกันอยู่นี่อีกอย่างพระอรหันต์ท่าน นัตถิดานิปุณพโว ต่อนนี้ไปเราจะได้กลับมาเกิดอีกแล้วนั่นเห็นไหมล่ะพอกิเลสขาดสะบั้นปั๊บ ประกาศป้างขึ้นมาได้เลยอายมันติมาชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรานั่น นัตถิดานิปุณพโวต่อจากนี้ไปแล้วเราจะไม่กลับมาเกิดตายกองกันที่แบกหามบริกองทุกนี้อีกต่อไปนั่น ท่านประกาศขึ้นมาใครไปบอกท่านรู้ขึ้นมาในสันทิฏฐิโกประกาศป้างขึ้นมาภายในหัวใจนั่น นี่ละธรรมที่เลิศเป็นอย่างนั้นแหละอยู่ที่ไหนเลิศหมดธรรมคือเหนือซะทุกสิ่งทุกอย่าง ไปที่ไหนเหนือหมดธรรม นี่แหละท่านพระพุทธเจ้าท่านทรงทอดพระทัย คือมองดูโลก ที่เป็นกองสกปรกก็มองดูธรรมที่สุดยอดแห่งความสะอาดเลยโลกเลยสมมุติไปแล้วมันเข้ากันไม่ได้นั่นเอง พระองค์ก็ไปจับมาถูมาไถมาแยกมาแยะแนะนำสั่งสอนกันไปได้เท่าไรก็เอานั่นจึงได้สั่งสอนโลกเขาอยู่มาทุกวันนี้พวกเราอยู่ในตาข่ายไหน พิจารณาที่ตาข่ายที่จมลงนรกโดยถ่ายเดียวหรือตาข่ายที่จะรอดพ้นไปได้บ้าง เมืองมนุษย์เมืองสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีอยู่สำหรับคนดีที่จะฝึกฝนอบรมให้เป็นอย่างนั้นมีอยู่นั่น ถ้าพิจารณาหรือยังอะไรเนี่ยให้พากันพิจารณาบ้างสิ ตื่นมาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงหลับสั่งสมตั้งแต่ความชั่วช้าละมกเต็มโลกดินแดน หาผู้ที่สั่งสมความดีงามที่เรียกว่าธรรมว่าธรรมไม่มีเลยนั่นเป็นยังไงแล้วมันเข้ากันได้ไหมล่ะเราบ่นหาตั้งแต่ความสุขความสุขเกิดมาตื่นมาก็บ่นหาแล้วตื่นตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันตายมีแต่หวังความสุขความเจริญแล้วมันใครได้ความสุขความเจริญก็มันสร้างตั้งแต่ความทุกข์ความลำบากเดือดร้อนมหันตทุกข์มันจะเอาความสุขความเจริญมาจากไหน กิริยาความคิดเป็นอย่างหนึ่งแต่การทำไปอีกอย่างหนึ่ง มันเข้ากันไม่ได้นะ พากันตั้งอกตั้งใจบ้างนะ โอ้ยพิลึกพิลั่นจริงๆถ้านี่พูดถึงเรื่องสภาก็ว่า ไอ้เกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือ ตั้งแต่นู้นตั้งแต่หนังสือพิมพ์วิทยุ โทรทัศน์เทวทัศน์วิดีโอเหล่านี้ไม่ควรอย่างยิ่งแล้วกับพระว่างั้นเลย พระบวชมาสลัดหมดเนาะนี่เป็นเรื่องโลกทั้งนั้นปัดออกให้หมด นี่แล้วมีน้ำซ้ำทำไมจึงไปเอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาโทรศัพท์มือถือนี่เป็นพระเจ้าข้าเพชฌฆาต อันใหญ่หลวงที่สุดตัดสินขาดสะบั้นไปเลยเพชฌฆาตอันนี้นะโทรศัพท์มือถือจับปั๊บนี่ติดต่อกันทั้งไหนได้ทั้งนั้นทั้งนั้นละเอาคอขาดในปัจจุบันก็ได้ นี่โทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นจึงบอกเลยว่าในวันนี้ใครมีไม่ได้บีไล่ทันทีเราไม่ให้อยู่ ขึ้นศาลไม่ต้องไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาหรอกศาลต้นขาดสะบั้นไปเลยเดียวเพราะอันนี้เป็นภัยมหาภัยบวชมาไม่รู้สิ่งนี้ว่าเป็นภัยจะรู้อะไร นั่นเท่านั้นก็พอแล้ว นี่ละเรื่องกิเลสมันคืบคลานเข้ามาอย่างนี้นะเวลานี้พระถือเป็นความสนิทสนมกลมกลืนกันกับสิ่งนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะ จะไม่มีพระติดเนื้อติดตัวเลย แต่ทำจับปั๊บรู้ทันทีทันทีทันทีไม่ทำมาทำไม่คุ้นกับสิ่งใดในโลกนี่ไม่มี อะไรแฝงเข้ามามันรู้ทันทีทันทีเลย นี่ละเวลานี้กิเลสมันเหยียบทำเหยียบนี่นะ เหยียบหัวพระพุทธเจ้า ศาสดาของเราคืออะไรคือธรรมคือวินัย ข้ามเกินหลักธรรมหลักวินัยไปแล้วก็ไม่เหยียบหัวพระเจ้าจะเหยียบหัวใคร นี่มีตั้งแต่ พวกลูกศิษย์ตถาคตเหยียบหัวพระเจ้าตลอดเวลาตั้งแต่พระแต่เณรลงมาถึงฆราวาสญาติโยมมีแต่พวกตีนสูงสูงเหยียบหัวพระเจ้าหัวต่ำๆแหละพระเจ้า แล้วกลายเป็นหัวต่ำให้พวกนี้เหยียบแหลกไปเลย ฟังที่พวกเราเป็นไงไปดูตีนเจ้าของมันเคยเหยียบหัวพระเจ้ามากี่ครั้งกี่หนแล้วด้วยความล่วงเกินฝ่าฝืนทุกอย่าง เข้าใจเหรอเอาละเพียงเท่านี้ละพอ
คุณเฉิดฉันสุวรรณา ทำบุญให้เด็กชายณัฐอนันต์ถาวรสิริ 30,000 เจ้าค่ะ
30,000
ค่ะ
โธ่ของเล่นมาอะไร
คุณสุรศักดิ์คุณอัมพรศรีตั้งรัตนกุลฝากถวาย 6,000 ค่ะ คุณพิตวันโกวิทวทีทำบุญให้คุณ มนัสนายพินิจ 1,000 รวม 37,000 ค่ะคุณ
30,000เท่าไหร่
37,000 ค่ะ คุณเฉิดฉันท่านเธอบอกว่าจะขอความเมตตาหลวงพ่อจับลิงให้นั่งอยู่ที่ค่ะหลานเธอซนมาก
ไหนว่าไงจะอะไร
หลานเธอซนมากค่ะ
ฮะ
หลานซนมากค่ะ
สารส่วนมาก
ค่ะนัทอนันต์ถาวรสิริซนมากค่ะ
ส่วนมาก
ค่ะ
แล้ว ฝากเราให้สอนเหรอ
ค่ะจับให้ลิงอยู่ที่ค่ะ
แล้วเหรอ ฮะ
จับให้นัทอนันต์อยู่ที่เจ้าค่ะ
เอาก็ฝากไปหาแม่มันละ แม่มันสนลูกมันถึงได้สนเข้าใจไหม เอาตรงนั้นเนี่ยที่อื่นไม่เอาต้องเอาต้นตอมันละ
เองไหม
มาเมื่อไหร่
หลวงพ่อขา
มากับใคร สองคนเลยเอา เลยให้แล้วทั้งสองเลย ไปเรื่อยๆไปสารคามก็ไปเรื่อยอยู่มัน
หลวงพ่อเจ้าขา
ไม่ได้แวะนะไปสุราผ่านนู่นผ่านนี่ที่ไหนผ่านไปหมดแหละ อะไร
อีกลายหนึ่งค่ะ คุณเมฆไกลสิทธิ์กับคุณสจีรัตน์เอกกุลค่ะ ทำบุญให้คุณกฤษดาเอกกุล 30,000 แล้วก็ทำบุญให้เด็กชายจักริดเอกกุลอีก 30,000 เจ้าค่ะ
โอ้เป็น60,000
เจ้าค่ะ
โถไม่ใช่เล่นนะพอใจพอใจ
ค่ะ
นี่เป็นเช็คเหรอ
ค่ะ
พอใจพอใจ นั่น9 โมงเกือบครึ่งแล้วยังไม่ลุกจากที่อย่างนี้แหละก่อนจะไปไหนที่ไหนแต่ละทีละที่อย่างนี้แหละสายก็จะได้ออก ไปก็ต้องโทรศัพท์บอกเขา ที่ไหนจะไปถึงหลังเที่ยงก็ต้องบอกเขา ให้เขารอทางโรงพยาบาลรอถ้าจะไปถึงก่อนเที่ยงก็ไม่บอกเข้าเลยเข้าเลย มันถ้ากะว่าจะไปถึงหลังเที่ยงแล้วก็โทรให้เขารอ ไปก็เข้าปุ๊บขนของอะไรปุ๊บปั๊บปั๊บนั่งคุย5 นาที6 นาทีไปแล้วนะไปเลย <laughs> บางแห่งไม่ลงนะไม่ลง ขนของลงก็ไปเลยอย่างนั้นนะเราตั้งใจไปสงเคราะห์จริงไม่ได้ตั้งใจไปหาคุยกับใครแล้วเบื่อคนพอแล้วไอ้เราก็คนเขาก็คนไม่ทราบจะเบื่อใครก็กลืนไม่ได้คายไม่ออกก็อยู่อย่างนี้แหละ ถ้าว่าจะเบื่อคนไอ้เราก็คนเข้าใจไหม มันตกลงมันก็เบื่อไม่ลงถ้าเบื่อเขาต้องเบื่อเราเลยสิเนี่ยสุดท้ายก็ จำกลืนจำกินไปงั้นแหละ เอาละพอ หนาวอันนี้ก็ใส่ด้วยกันจ้ะ แต่นี่ดูมันเป็นแค่เหมือนกันเขาเขียนว่าไงก็ไม่รู้
ผมขออนุญาตกลับกราบลากลับอยู่ในวันนี้ต้องกลับนะครับวันนี้ครับ
กลับเลย กลับตอนเช้านี้นะ
ครับมาพร
ไปสบายุ่
งนี้เผาแม่ครับ
ไป พอ <laughs> ไปแล้ว คือวันเสาร์อาทิตย์ไม่ไปโรงพยาบาล ไปวัดส่วนมากไปวัดนั่นวัดนี้ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาก็ไปโรงพยาบาลช่วยอยู่ตลอด นกยูงโถมาเต็มอยู่นี่เดี๋ยวนี้นกยูงมาเต็มอยู่ทางนี้นะมาเล่นนี่ ไปเข้าไปในตำหนักนะ ตำหนักพระหญิงอ่ะเข้าไปเต็มมันนับดู12 13ตัวเขายกขบวนมา เวลาเขาจะนอนกลางคืนค่ำเขาเรียกกันนะเสียงแง่วอกแง่วอกเขาเรียกกันไปนอน ไปแล้วนี่นะไปแล้วนี่กันนะไปแล้วนะผู้ว่านะ ตอนนั้นแหละ ไปแล้ว